สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .หก ทุกคนนะคะวันนี้ก็มาเรียนกับคุณครูอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดหน้าที่ หกสิบสาม นะคะการแสดงวิธีหาคำตอบในรูปอย่างง่ายนะคะอันนี้ก็จะมีการบวกลบคูณหารของเศษส่วนเข้ามาเกี่ยวข้องทั้งหมดเลยนะคะ อ่ะ ก่อนที่เราจะไปทำเราต้องรู้ก่อนว่า ถ้าเครื่องหมายคูณ อ่าถ้าเครื่องหมายคูณ ถ้าเครื่องหมายคูณกับหาร มาก่อนให้เราทำคูณกับหารก่อนนะคะอันดับแรกก็คือให้ทำคูณกับหารก่อนอันดับที่สองก็คือค่อยมาบวกกับลบนะคะเครื่องหมายไหนมาก่อนให้ทำ อันนั้นก่อนนะคะโดยอันดับแรกถ้ามีคูณกับหารให้เราทำคูณกับหารก่อนแล้วก็แล้วค่อยมาทำบวกกับลบนะคะ อ่ะ อันนี้ อ่ะสมมติว่ายกตัวอย่างเช่นโจทย์นะคะ สามส่วนสี่บวก หนึ่งส่วนสองหารเจ็ดส่วนแปด ลบเก้าส่วนสิบอ่ะถ้าในกรณีอย่างนี้นะคะก็คือคุณครูบอกแล้วว่าต้องทำเครื่องหมายหารก่อน อ่ะเพราะฉะนั้นเราจะจับก้อนนี้กับทำก่อนนะคะว่า หารกันแล้วได้ออกมาเท่าไหร่จากนั้นค่อยมาทำเครื่องหมายบวกและสุดท้ายค่อยมา ลบนะคะตามตามลำดับนะคะอันไหนขึ้นก่อนถ้าบวกกับลบเนี่ยอันไหนขึ้นก่อนเราก็ทำถ้าลบขึ้นก่อนก็ทำลบก่อนถ้าบวกขึ้นก่อนก็ทำบวกก่อนนะคะแต่ถ้ามีเครื่องหมายหารกับคูณให้ทำหารกับคูณก่อนนะคะ หรือถ้ามีวงเล็บก็ให้ทำในวงเล็บก่อนนะคะอันนี้ก็คือกรณีที่ครูพูดไปเมื่อกี้ก็คือกรณีที่ไม่มีวงเล็บนะคะอ่ะมาดูข้อที่หนึ่งเลย ข้อที่หนึ่ง เดี๋ยวครูเปลี่ยนสีก่อนนะคะเพื่อให้มองชัดเจน อ่ะข้อหนึ่งนะคะ สี่เศษสามส่วนสี่ ลบกับ สิบห้าส่วนแปด คูณกับ หนึ่ง หนึ่งเศษเจ็ดส่วนเก้า บวกกับ สิบเอ็ดส่วนแปดนะคะอ่ะ อันนี้ มีทั้งเครื่องหมายคูณมีทั้งบวกแล้วก็ลบนะคะอ่ะ อันดับแรกเราต้องทำเครื่องหมายอะไรก่อนคะเครื่องหมายคูณเพราะฉะนั้น เราต้องทำในก้อนนี้ก่อนนะคะ ต้องจัดกระทำก้อนนี้ก่อนอ่ะ ก่อนที่เราจะทำเราต้องแปลงให้เป็น เศษส่วนก่อนนะคะจากจำนวนคละให้เป็นเศษส่วนก่อนสี่ สี่ สิบหก สิบหกบวกสามเป็น สิบเก้าส่วนสี่นะคะลบกับ อ่ะลอกมาเหมือนเดิม ก็จะคูณเก้า หนึ่งเป็นเก้า บวกกับเจ็ดเป็น สิบหกนะคะส่วนด้วยเก้าบวกกับสิบเอ็ดส่วนแปดอ่ะ ถ้าเราทำก้อนนี้ก่อนใช่ไหมคะถ้าไหนตัดได้ ถ้าวิธีคูณกับหารถ้าวิธีหารให้เปลี่ยนจากหารเป็นคูณแล้วกลับเศษเป็นส่วนเฉพาะตัวที่อยู่เครื่องหมาย เครื่องหมายเครื่องหมายหารนะคะอ่าถ้าเป็นคูณแล้วก็เข้าสู่กระบวนการคูณอันไหนตัดได้ตัดเลย อ่ามาดูเก้ากับสิบห้า นี่เลขเก้านะคะ อ่าเก้ากับสิบห้า เก้ากับสิบห้าแม่สูตรคูณไหนที่มีเก้ากับสิบห้าก็คือแม่สามนั่นเองนะคะเราก็ใช้แม่สามตัดสาม สามเป็นเก้า สาม ห้า สิบห้าอ่าอันนี้ก็ตัดได้นะคะแปดกับสิบหกก็คือใช้แม่แปดตัดเลยได้เลยแปด หนึ่งเป็นแปด แปด สอง สิบหก อ่าเพราะฉะนั้นก้อนนี้ในก้อนนี้นะคะ ก้อนนี้ อ่า ในก้อนนี้ก็จะได้ ห้า สองเป็น สิบส่วนด้วยสาม หนึ่งเป็น สามนะคะนอกนี้เราก็ลอกมาเหมือนเดิม สิบเก้าส่วนสี่บวก สิบเอ็ดส่วนแปดนะคะ อ่ะจากนั้นคุณครูจะหา ก่อนที่จะบวกกับลบได้เราต้องทำส่วนให้มันเท่ากันนะคะถึงจะบวกลบกันได้เพราะฉะนั้นคุณครูจะหาคอรนอทั้งสามตัวเลย อ่ามีสี่มีสามมีแปดนะคะ ใช้แม่อะไรคะแม่สองนะคะเพราะมีเลขคู่สองตัวอ่าสอง สอง สี่อันนี้สามไม่ได้ชักลงมา สองเท่าไหร่ได้แปด สอง สี่ แปดอ่ายังหารได้อีกนะคะใช้แม่สอง สอง หนึ่ง สองชักสามลงมา สอง สอง สี่อ่าหมดแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จับคูณกันทั้งหมด ก็จะได้สอง สอง สี่ สี่ สาม สิบสอง สิบสอง สองเป็นยี่สิบสี่อ่ะเพราะฉะนั้นคอรนอที่เราต้องทำก็คือยี่สิบสี่อ่าส่วนที่เราต้องทำก็คือยี่สิบสี่นั่นเองนะคะ นะ อ่ะส่วนที่เราต้องทำคือยี่สิบสี่ใช่ไหมอ่ะ สิบเก้าส่วนสี่คูณอะไรคะถึงจะได้ยี่สิบสี่ หกอ่าคูณหกทั้งบนและล่างนะคะหก สี่ ยี่สิบสี่ลบกับ สิบส่วนสามคูณอะไรคะถึงจะได้ยี่สิบสี่ แปด แปด สาม ยี่สิบสี่บวกกับ สิบเอ็ดส่วนแปดคูณอะไรคะ คูณสามนะคะ เพื่อที่จะทำส่วนทั้งหมดให้ได้เท่ากับยี่สิบสี่อ่าต่อไป แล้วก็ หกคูณเก้า หก เก้าเป็นห้าสิบสี่ใส่สี่ทด ห้า หก หนึ่งเป็นหกกับตัวทดเป็น สิบเอ็ดส่วนยี่สิบสี่นะคะลบกับ สิบแปดเป็นแปดสิบส่วนยี่สิบสี่บวกกับ สิบเอ็ด สามเป็น สามสิบสามส่วน ยี่สิบสี่นะคะ จากนั้น คูณถูกไหมทำไมส่วนตรงนี้ได้สามสิบหกหน้า สักครู่นะคะคุณครูหาคอรนอใหม่ อ่ะถูกแล้วแปดหกสี่ยี่สิบสี่สาม สามแปดยี่สิบสี่แปดสามยี่สิบสี่อ่ะถูกต้องแล้วนะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้เราก็จะได้เป็น หนึ่งร้อยสิบสี่ลบแปดสิบอ่ะหนึ่งร้อยสิบสี่ลบแปดสิบอ่ะทำลบก่อนนะคะแล้วค่อยมาบวกนะคะ ลบกับแปดสิบเหลือสี่ สิบเอ็ดลบแปดเหลือ สามแล้วค่อยมาบวกสามสิบสามนะคะ นี่ก็จะเป็นเจ็ดอันนี้ก็จะเป็นหก เป็นหกสิบเจ็ดส่วนยี่สิบสี่นะคะ หกสิบเจ็ดส่วนยี่สิบสี่อ่านี่ลบออกนะ จากนั้น จากนั้นเราก็ทำให้อยู่ในรูปของจำนวนคละนะคะ ยี่สิบสี่เท่าไหร่ได้หกสิบเจ็ด ยี่สิบสี่ สองเป็นสี่สิบแปดอ่าหกสิบเจ็ดลบสี่สิบแปดสิอันนี้ยืมเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดลบอันนี้เหลือเก้า อันนี้ก็จะกลายเหลือห้านะคะห้าลบหนึ่ง ห้าลบสี่เหลือหนึ่งข้างบนก็จะเป็น สิบเก้านั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ สองเศษสิบเก้าส่วนยี่สิบสี่นะคะ ร้อย อ่ะ อันนี้คือคำตอบข้อ นี้นะคะ ต่อไป คุณครูลบเลยนะคะคุณครูลบเลยนะคะ อ่ะอันนี้ก็คือวิธีการทำให้อยู่ในรูปอย่างง่ายนะคะ อ่ะต่อไปมาดูข้อสอง ข้อสองนะคะคุณครูสั่งกี่ข้อนะ สั่งสามข้อนะคะคุณครูสั่งสามข้อ อ่ะมาดูข้อสองนะคะข้อสอง ข้อสองโจทย์อะไรเอ่ย อ่ะข้อสองมีวงเล็บมาแสดงว่าเราต้องทำในวงเล็บนะคะ สอง เศษสองส่วนเก้า บวกกับสอง เศษห้าส่วนหก หาร หนึ่ง สิบเอ็ดส่วนยี่สิบสี่ ลบ ห้าส่วนสิบสองนะคะ อ่ะอันดับแรกเราต้องแปลงให้เป็นเศษส่วนก่อน อันนี้ได้เป็นเท่าไหร่เก้า สอง สิบแปด สิบแปดเป็น ยี่สิบส่วนเก้าบวกกับ หก สอง สิบสอง สิบสองบวกกับห้าเป็น สิบเจ็ดส่วนหกนะคะอันนี้ในวงเล็บเนาะ หาร อ่ายี่สิบสี่ หนึ่งเป็นยี่สิบสี่บวกกับสิบเอ็ดเป็น สามสิบห้าส่วนยี่สิบสี่นะคะลบกับ ห้าส่วนสิบสอง อ่ะเราต้องทำในวงเล็บก่อนนะคะถ้ามีในวงเล็บ อ่ะนี้เราก็ทำส่วนมาหาคอรนอ เก้ากับหกใช้แม่อะไรคะแม่สาม สามสามเก้าสามสองหกอ่ะหมดแล้วจับคูณกัน สามสามเป็นเก้าเก้าสองเป็นสิบแปดอ่ะแสดงว่าคอรนอส่วนที่เราต้องทำก็คือ สิบแปดนะคะ ส่วนที่เราต้องทำคือสิบแปด สักครู่นะคะ อ่าดูนะคะส่วนที่เราต้องทำคือสิบแปดใช่ไหมคะ อ่ายี่สิบส่วนเก้าคูณอะไรคะอ่าคูณสองเพื่อที่จะกลายเป็นสิบแปด บวกกับ สิบเจ็ดส่วนหกคูณเท่าไหร่คะ คูณสามนะคะอ่าก็จะได้ หารหารด้วยอ่านี่ก็คือคุณครูคูณมาหมดเลยนะคะอันนี้เป็นวงเล็บ หาร อันนี้คุณครูจะจะกลับเลยนะคะคุณครูจะเปลี่ยนเครื่องหมายเลยนะคะจะได้เราไม่ต้องเขียนซ้ำอีกอ่าเปลี่ยนจากหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนจากสามสิบห้าส่วนยี่สิบสี่ก็จะกลายเป็นยี่สิบสี่ส่วน สามสิบห้าลบด้วยห้าส่วน สิบสองนะคะอ่ะเข้ามา ยี่สิบคูณสองเป็นสี่สิบส่วน สิบแปด บวกกับ สิบเจ็ด สามเป็นห้าสิบเอ็ดส่วน สิบแปดนะคะ อ่านี่ในวงเล็บนะ คูณด้วยยี่สิบสี่ส่วนสามสิบห้า ลบกับ ห้าส่วนสิบสองนะคะ ไปครูมาเขียน ข้างบนนี้นะคะมันพอชุบ ก็จะได้เป็น ยี่สิบบวกห้าสิบเอ็ดเป็น เก้าสิบเอ็ดส่วนสิบแปดนะคะคูณกับ ยี่สิบสี่ส่วน สามสิบห้า ลบกับห้าส่วนสิบสองอ่ะ ในเมื่อคูณกับลบให้ทำเครื่องหมายไหนก่อนคะอ่ะเครื่องหมายคูณก่อนนะคะเครื่องหมายคูณก่อน เพราะฉะนั้นเราก็ตัด อันนี้ตัดได้ไหมคะสิบแปดกับยี่สิบสี่ใช้แม่อะไรคะ แม่หกได้ไหม หกสามสิบแปดหกสี่ยี่สิบสี่อ่ะอันนี้ใช้แม่อะไรคะ อันนี้ใช้แม่เจ็ดนะคะแม่เจ็ดตัดนะคะ เจ็ด เจ็ดสิบสามเป็นเก้าสิบเอ็ด เจ็ดห้า สามสิบห้านะคะ ใช่ไหมเจ็ดสิบสามไหมเดี๋ยวตรวจสอบก่อนนะคะเจ็ดสามยี่สิบเอ็ดใส่หนึ่งทดสองอ่ะถูกต้องแล้วนะคะเจ็ดสิบสามเป็นเก้าสิบเอ็ดนะคะ อ่ะต่อไปตัดได้ไหมคะ อ่าตัดไม่ได้นะคะ เราก็จับคูณกันเลย สิบสามคูณสี่เป็นเท่าไหร่เอ่ย เท่ากับ สี่ สามสิบสองใส่สอง ทดหนึ่ง สี่ หนึ่งเป็นสี่ทดเป็นห้าสิบสองส่วนสามห้าเป็น สิบห้าอ่าต่อไปเครื่องหมายลบกับห้าส่วน สิบสองอ่ะเราก็มาหาคอรนอของข้อนี้เพื่อที่จะมาลบกันได้ อ่ะหาคอรนอของสิบห้ากับสิบสองนะคะ ใช้แม่อะไรแม่สาม สามห้าสามสี่อ่าหมดแล้วนะคะจับคูณกัน สามห้าสิบห้าสิบห้าสี่เป็น หกสิบนะคะอ่ะเพราะฉะนั้น เราก็ทำส่วนให้มันเป็นหกสิบ ห้าสิบสองส่วนสิบห้า คูณเท่าไหร่คะคูณสี่ ลบกับห้าส่วนสิบสองคูณเท่าไหร่คะ คูณห้านะคะ จากนั้น ก็จะได้เป็น อันนี้ห้าสิบสอง สี่สองเป็นแปด สี่ห้าเป็นยี่สิบส่วน หกสิบนะคะ ลบกับห้าห้าเป็นยี่สิบห้าส่วน หกสิบนะคะอ่าลบกันเหลือเท่าไหร่เอ่ย ลบกันเหลือหนึ่งร้อยได้หนึ่งร้อยแปดสิบสามส่วนหกสิบนะคะ จากนั้นเราสามารถตัดได้ไหมใช้ใช้แม่สามตัดได้นะคะ สามเท่าไหร่ได้หกสิบ ก่อน สามเท่าไหร่ได้หกสิบก็จะได้ สาม สามยี่สิบเป็นหกสิบนะคะอันนี้ก็สามหกสิบแปดสามหนึ่งสาม ก็จะได้หกสิบเอ็ดส่วนยี่สิบอ่าแล้วก็ทำเป็น จำนวนคละนะคะ ยี่สิบเท่าไหร่ได้หกสิบเอ็ด ยี่สิบสามเป็นหกสิบบวกกับหนึ่งเป็นหกสิบเอ็ดนะคะเรียบร้อย ยาวมากเลย นี่นะคะ อันนี้คือข้อสองได้คำตอบแล้วนะคะคือสามเศษหนึ่งส่วนยี่สิบนั่นเอง คุณครูลบนะ ต่อไป มาดูข้อสองไอ้ข้อที่สามนะคะข้อสาม ลบก่อนนะคะ อ่ามาดูต่อนะคะ ข้อสาม ข้อสามโจทย์อะไรเอ่ย เดี๋ยวครูขอ พี่ พี่โจทย์แล้วกัน อ่านี่นะคะก็คือโจทย์ข้อที่สามนะคะอ่าอันนี้มันไม่มีแสดงว่าส่วนข้างล่างเป็น ส่วนข้างล่างเป็นหนึ่งนะคะอันนี้เราก็ทำมาเป็นเศษส่วนก่อนเก้า หนึ่งเป็นเก้าบวกห้าเป็นสิบสี่ส่วนเก้าอันนี้ก็ทำเหมือนกันนะคะหก สี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกสามเป็นยี่สิบเจ็ดส่วนสี่นะคะไปอันนี้ก็ทำสี่ หนึ่งเป็นสี่บวกสี่เป็นเก้าไอ้ห้า หนึ่งเป็นห้าบวกสี่เป็นเก้านะคะอ่าในเมื่อเราได้มาแล้ว ได้เศษส่วนมาทั้งหมดแล้ว จากนั้นก็อันนี้เราต้องทำเครื่องหมายไหนก่อนคะ เครื่องหมายหารนะคะ แล้วจากนั้นค่อยมาลบแล้วก็มาบวกนะคะเราจะทำคูณกับหารมาเป็นอันดับแรกนะคะ ถ้าโจทย์มาแบบนี้ ถ้ามันมีคูณอยู่ข้างหน้าเราก็ทำคูณก่อนนะคะ ก็คือเครื่องหมายไหนขึ้นก่อนให้ทำเครื่องหมายนั้นก่อน ถ้าเป็นคูณกับหาร ต่อไปค่อยมาทำบวกกับลบนะคะอ่ะมาทำส่วนตรงนี้นะคะอ่ะยี่สิบเจ็ดส่วนสี่เปลี่ยนจากหารเป็นคูณ แล้วกลับเศษเป็นส่วนจากเก้าส่วนสี่เป็นสี่ส่วนเก้านะคะอ่าในตัดได้เราตัดเลยอ่านี้ตัดได้นะคะเก้า หนึ่งเป็นเก้า เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด สี่ หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง สี่นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ได้คำตอบมาก็คือสามส่วนหนึ่งนะคะสามส่วนหนึ่ง สามส่วนหนึ่งอ่ะก็มาบวกข้างหน้ามาตัดมันลงมาส่วนด้วยเก้าลบกับสามส่วนหนึ่งอ่ะจากนั้นเราก็มาทำส่วนให้มันเท่ากันทั้งหมดถึงจะบวกลบกันได้นะคะต่อนะคะคิดว่าส่วนเป็นเท่าไหร่คะอ่ะถ้ามีหนึ่งกับเก้าคือส่วนต้องเป็นเก้าแน่นอน เพราะฉะนั้นสามส่วนหนึ่งต้องคูณอะไรคะอ่ะคูณเก้าอันนี้เครื่องหมายลบจากนั้นก็มาเครื่องหมายลบแล้วก็สิบสี่ส่วนเก้าคุณครูไม่ทำแล้วนะคะเพราะว่าส่วนมันเป็นเก้าแล้วไปเครื่องหมายบวกสามส่วนหนึ่งคูณด้วยเก้านะคะส่วนเก้าเท่ากับเก้า สามเป็นยี่สิบเจ็ดส่วนเก้าลบกับสิบสี่ส่วนเก้าบวกกับสาม เก้าเป็นยี่สิบเจ็ดส่วนเก้านะคะจากนั้นให้ทำเครื่องหมายไหนก่อนนะคะเครื่องหมายห้าเป็นห้าเป็นเก้าอ๋อส่วนตรงนี้เป็นห้านะคะส่วนตรงนี้เป็นห้าสักครู่นะคะไม่ใช่เลขสี่คุณครูดูผิดนะคะมันต้องเป็นเลขห้าอ่ะส่วนตรงนี้ต้องเป็นห้านะคะอ่ะส่วนตรงนี้เป็นห้า อ่ะ ตรงนี้ต้องเป็น เลขห้านะคะ ใหม่นะคะ เปลี่ยนจากหารเป็นคูณแล้วกลับเศษเป็นส่วนจากเก้าส่วนห้าเป็น ห้าส่วนเก้านะคะ อ่ะ อันนี้ตัดได้เก้าหนึ่งเก้า อันนี้ตัดไม่ได้นะคะ อันนี้ตัดไม่ได้ อ่ะ เพราะฉะนั้นข้างบนก็จะเหลือ ห้าสามเป็น สิบห้า สี่หนึ่งเป็นสี่นะคะ อ่ะ จากนั้น มาบวกด้วย สิบสี่ส่วนเก้าแล้วก็มาลบกับสามส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็หาคอรนอคอรนอ ถ้าไม่มีแม่สูตรคูณไหนที่มีเก้ากับสี่เราก็จับคูณกันเลยนะคะเก้า สี่เป็นสามสิบหกเพราะฉะนั้นส่วนต้องเป็นสามสิบหกนะคะ สามส่วนหนึ่งคูณอะไรคะถึงจะได้สามสิบหกก็คือคูณสามสิบหกนั่นเอง ลบกับ สิบสี่ส่วนเก้าคูณอะไรคะ เก้า สี่ สามสิบหกนะคะก็คูณทั้งบนและล่าง บวกกับ สิบห้าส่วนสี่คูณอะไรคะ คูณเก้านะคะ เพื่อที่จะทำส่วนให้มันได้สามสิบหกนะคะอ่าเราได้มาสามก้อนแล้วสอง สามนะคะเท่ากับตรงนี้นะคะ อ่ะต่อไปเราก็จับคูณกันสาม หกเป็น สิบแปด ทดหนึ่ง สาม สาม เก้าก็ทดเป็นสิบนะคะส่วนด้วยสามสิบหกลบกับ สี่ สี่เป็นสิบหกใส่หกทดหนึ่ง สี่ หนึ่งเป็นสี่ก็ทดเป็น ห้าสิบหกส่วนสามสิบหกนะคะ บวกกับเก้า ห้าเป็นสี่สิบห้าใส่ห้า ทดสี่ เก้า หนึ่งเป็นเก้าก็ทดเป็น สิบสามนะคะ ส่วนด้วยสามสิบหกนะคะ ต่อไปหนึ่งร้อยแปด ลบห้าสิบหกนะคะหนึ่งร้อยแปด นี้ลบกันเหลือสองอันนี้เหลือห้าสิบสอง ห้าสิบสองบวก หนึ่งร้อยสามสิบห้านะคะอันนี้เป็นเจ็ด เป็นแปดอ่าเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดนะคะเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดส่วนสามสิบหกนะคะก็คือเอาหนึ่งร้อยแปดลบห้าสิบหกลบเสร็จแล้วค่อยไปบวกกับหนึ่งร้อยสามสิบห้านะคะ ก็จะได้หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดส่วนสามสิบหกนะคะ จากนั้น เราก็เอาทำให้เป็น จำนวนคละนั่นเองสามสิบหกเท่าไหร่ได้หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดคะ อ่ะถ้าไม่มีเอาใกล้เคียงนะคะสามสิบหก ห้าเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบแล้วก็บวกอีกเจ็ดเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดนั่นเองนะคะนี่คือคำตอบของข้อนี้ค่ะ อันนี้ก็เรียบร้อยนะคะเรียบร้อย อ่ะอันนี้เป็นสามส่วนหนึ่งนะคะไอหัวคุณครูบังบังอ่ะสามส่วนหนึ่งนะคะอ่ะโอเค เพราะฉะนั้นให้พวกเราทำตั้งแต่หน้า หกสิบสามถึงหน้า หกสิบห้านะคะหกสามถึงหกห้านะคะ หน้า หกสามถึงหกห้านะคะคุณครูเฉลยไปหมดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นให้กรุณาทำส่งคุณครูด้วย อ่ะ ถ้ามีอะไรสงสัยก็สอบถามผ่านช่องทางไลน์ได้นะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ